อัลเฟรโดสไตล์อเมริกันนะครับก็จะเป็นรสชาติของเนยของครีมหอมกระเทียมเรียกว่าเป็นรสชาติที่ creamy creamy หน่อยนะครับแต่สูตรนี้เราจะเพิ่มความสดชื่นเพราะจะมีส่วนประกอบของ smoked salmon นะครับแซลมอนรมควันมีผักชีลาวมีผิวมะนาวเลมอนนะครับแล้วก็มีเคเปอร์ด้วยครับมากับเส้นตักเดตาเล่เมสเน่นะครับซึ่งเป็นเส้นยาวแบนแล้วก็มีขนาดที่กว้างเล็กน้อยนะครับต้องบอกเลยว่าอัลเฟรโดสูตรนี้รสชาติสดชื่นอร่อยตั้งแต่คำแรกจนคำสุดท้ายแน่นอนครับ ตักเลียตาเล่เมสเน่นะครับเขาจะมีลักษณะขดตัวมาเป็นเหมือนรังนกแบบนี้เพื่อให้ได้กลิ่นอายเป็นเหมือนเส้น homemade นะครับเวลาที่เรานำไปต้มตัวเส้นเนี่ยเขาจะคลายออกแล้วก็เป็นเส้นยาวตรงเองครับ นอกจาก smoked salmon นะครับไก่ย่างปลาย่างกุ้งก็เข้ากันได้ดีกับอัลเฟรโดนะครับและถ้าเผื่อเราต้องการเปลี่ยนอรรถรสเปลี่ยนเนื้อสัมผัสนะครับลองปรับเปลี่ยนจากเส้นตาเลตาเล่เมสเน่นะครับเป็นเฟตตูชินี่เป็นสปาเกตตี้เป็นลิงกุนี่นะครับแต่ที่สำคัญครับพาสต้าจะอร่อยไม่ได้เลยถ้าเส้นไม่ดีเลือกใช้ Agnesi พาสต้าคุณภาพจากประเทศอิตาลีนะครับ